สวัสดีครับ วันนี้ก็มานั่งคุยกัน นะครับยามที่ ตลาดเงียบเหงาเศรษฐกิจซบเซาอ่า อ่ะผมก็ยังทุกวันนี้ก็ยังยืนยันอยู่นะฮะอ่าก็ยังจะชวนลงทุนอีกนั่นแหละ นะครับยืนยันนะฮะ ชวนลงทุนเล่นทองนะครับมีเงินอย่าเก็บเงินไว้ในบัญชีนะครับเก็บเก็บในรูปแบบของทองทองขึ้นทุกวัน นะฮะสังเกตได้เลยตอนนี้ มันจะแตะ สามหมื่นเจ็ดพัน แล้ว นะครับอ ทองขึ้นแต่เงินลด ทุกคนอาจจะงงเงินลดได้ไงฉันมีอยู่ ห้าหมื่น ฉันก็ยังอยู่ทุกวันนี้ก็ ห้าหมื่น ลดนะครับลดเพราะว่าเงินเฟ้อขึ้นเรื่อยๆ ห้าหมื่นคุณอาจจะซื้อข้าวแกงได้ประมาณ กี่จานนะ ห้าหมื่นจานอ่าสมมติว่าไม่ถึง ห้าหมื่น จานสิ ห้าพัน จานอ่า สิ้นปีนี้คุณอาจจะเหลือประมาณ ประมาณสัก สองพัน กว่าจานอ่าเพราะว่าเงินเราเล็กลงเรื่อยๆนะฮะอ่าผมยกตัวอย่างเวอร์ไปอ่าสมมุติว่าผมมีหนึ่งร้อยนะครับวันนี้ผมกินข้าวแกงได้สองจาน นะสิ้นปีนี้ผมอาจจะกินได้แค่ จานจานกว่าๆไม่ถึงสองจานนะครับ อ่ะก็ชวนลงทุนไปอย่างเงี้ยฮะอ่าไม่ได้ชวนลงทุนพวก forex พวก อะไรพวกเงินดิจิตอลอะไรอย่างงี้อย่าไปเล่นนะครับอย่าไปเล่นนะฮะอันตรายครับมันอยากจะเจ๊งเมื่อไหร่มันก็เจ๊งการเล่นทองก็คือเล่นอย่าซื้อตั๋วนะฮะอย่าซื้อเป็นรูปแบบตั๋ว ไอ้ไอ้พวกตระกูล ตระกูลฟิวเจอร์อะไรพวกนี้อย่าไปเล่นนะครับเอาเป็นทองแท่งนะฮะเราเราเล่นกันล่อกันแบบเดิมๆนี่แหละเอาเงินไปเอาของมาอย่างนี้ดีที่สุด นะครับ อ่ะวันนี้เราเจอเคสแปลกๆเราก็แวะมาคุยกัน นะครับอ่าอันนี้สามแปด ศูนย์หนึ่ง นะสามแปดศูนย์หนึ่งสวยนะครับสวยตัวนี้เป็น คาร์บอน ไฟเบอร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแข็งนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าเรือนนี้เนี่ยทุกคนจะสงสัยว่าเวลาเวลาเคาะที่ตัวขอบ bezel ทำไมมันมีเสียงนะครับอันนี้เรื่องปกตินะฮะ ขอบ bezel ที่แน่นแล้วก็หมุนแล้วมัน แน่นมากๆเนี่ยอย่าคิดว่าดี เพราะว่าถ้าเหงื่อหรือว่าสกปรกมันเข้าที่ตรงขอบ bezel เนี่ยมันจะหมุนไม่ไป มันมีโอกาสที่จะติดขัดได้สูงกว่าเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้เนื่องจากเขาทำช่องว่างให้มันเยอะขึ้น นะฮะมันก็เลย อ่ามันก็เลย มีเสียง ทีนี้อ่าเจ้าเรือนนี้ลูกค้ามือหนึ่งนะครับจะใช้มือเดียวเลย ตัวที่เปลี่ยนก็แค่เปลี่ยนสายนะครับไม่เคยต้องมือชายคนไหนอ่า virgin virgin อาการคือน้ำเข้านะครับแต่ผมสังเกตมันน้ำเข้ามันแปลกๆอ่ะ นะฮะอ่าผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ น้ำเข้า อืม เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยช้า มันจะมีคราบนะฮะ เราก็จะดูคล้ายๆคราบกาวหรือคราบอะไรเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องนะฮะ ก็เลยสรุปไม่ได้ว่ามันเป็นคราบกาวหรือคราบอะไร และจะให้ดูส่วนนี้นะฮะ เห็นรอยเหมือนกระจกแตกไหมฮะ อื้อหือ ยากมาก อ่า เห็นไหมฮะ เหมือนรอยกระจกแตก แต่มันไม่ มันอยู่ข้างในนะครับ มันไม่ได้อยู่ข้างนอก เห็นไหมฮะ เหมือนรอยกระจกแตก ตรงเลขสามเนี่ย ตรงช่องตรงกับวันที่เลย อ่า อันนี้จะเห็นชัดเลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันคืออะไร อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยว่ามันคืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่ามันคืออะไร โอ้ย โฟกัสภาพไม่ได้ ตรงเลขสี่ โอ้ย มือก็สั่น เนี่ยครับ โอ้ ลำบากลำบนนะผมเนี่ย เป็นเหมือนขานะฮะ เห็นเหมือน เดี๋ยว เป็นเหมือนขา เคยสังเกตเวลาเชื้อราขึ้นกระจกไหมฮะ เชื้อราขึ้นกระจกเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ ผมจึงยังสรุปไม่ได้ว่ามันคืออะไร นะฮะ คราบมันต้องเปิดดูด้านใน อ่อย เห็นฮะ เนี่ยฮะ จะว่ารอยร้าวก็ไม่ใช่ เชื้อราก็ไม่แน่ใจ ความชื้นนี่ไม่ใช่แน่นอน ความชื้นจะไม่เป็นขาๆอย่างนี้นะฮะ ความชื้นมันจะขุ่นๆแบบนี้ อ่า ผมก็โลเทคซะหน่อยนึงนะ อ่า เห็นชัดนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ อ่ะ ผมก็ใช้วิธีเดิมๆนะครับ อ่า วิธีที่ผมทำก็คือเอา แว่นขยายมาจ่อเข้ากับหน้ากล้อง แล้วก็เอา อ่า ตัวนาฬิกาเข้ามาใกล้นะครับ เพื่อหาจุดโฟกัส เราก็จะเห็น เป็นคล้ายๆขา อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในดีกว่า เปิดออกมาแล้วครับ อ่า เห็นด้านในนะฮะ อ่ เราจะขยาย ก็ขยันขยายจังเลย เท่าที่ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ อย่างนี้จะเห็นชัดเลย เป็นคราบกาวครับ คราบอีพ็อกซี่นะฮะ ขูดได้เลย ขูดมันก็หลุดออกมาแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ ขูดได้ เหตุที่ผมกล้าขูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่ากระจกบานนี้เป็นซัฟไฟร์นะฮะ ขูดได้เลย ถ้าเป็นกระจกทั่วไปธรรมดาก็เสี่ยงเอานะครับ ขูดเบาไปก็ไม่หลุด ขูดแรงไปก็เป็นรอย นะฮะ อันนี้คือคราบกาวทั้งนั้นเลย ผมไม่รู้ว่ามาจากไหนนะฮะ ไม่รู้มาจากไหน สรุปไม่ได้ว่ามาจากไหน แต่คิดว่าไม่ได้ออกมาตอนที่ ตอนที่ออกจากโรงงาน แต่มันมา มาได้ยังไงไม่รู้ครับ อันนี้จนด้วยเกล้า ไม่มี ไม่ได้ไม่ทาง ไม่รู้เลย นะฮะ อ่า เห็นคราบพวกนี้ขูดเลยครับ ทีแรกคิดว่าจะเป็นรอยร้าวนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่รอยร้าว อ่า ดูนะครับ มันเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะนะฮะ เพราะว่าด้วย ปัจจัยหลายๆอย่าง เลยทำให้มองยาก อ่ะ ก็คิดซะว่าเราดูเคสแปลกๆนะฮะ ซึ่งมัน มันไม่ค่อยเจอ คราบกาวลักษณะอย่างนี้เนี่ย จะเจอก็ตอนที่เราใช้ ลองใช้ตัวนี้จะเห็นชัดเลย ลองใช้กาวช้างนะฮะ กาวช้างเนี่ยแล้วมาทาบนกระจก จะขึ้นแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็คือผมยังไม่รู้ว่าจะ เช็ดเจ้าคราบตัวนี้ยังไง ก็อาจจะต้องถอดกระจกออกมาเช็ดนะครับ เพราะว่าเช็ดจากตัวเรือนลักษณะอย่างเงี้ยเช็ดไม่ได้ เช็ดไม่ได้ เดี๋ยวเกิดเราใช้น้ำยาเคมี ใช้พวกแรงกัดสูงๆ อย่างพวกทินเนอร์ พวกอะไรกัดไปมันจะโดนตัวเรือน ตัวเรือนจะมีปัญหา นะครับ อ่า หลังจากที่ถอดกระจกแล้วเราก็เช็ดเสร็จเราก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมไม่มีอะไรมาก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เสร็จแล้วดูว่ามันจะใสปิ๊งขนาดไหน อ่า ถอดออกมาแล้วนะครับ ผมพยายามที่จะขัดนะฮะ พยายามมาก ก็ยังไม่ได้ผลอะไรเลย อ่า ตัวกระจกเห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เห็นเป็น เห็นคราบไหมฮะ เห็นคราบไหมฮะ เนี่ยครับ อ่ะ อันไขควงอันนี้จะมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวลองปิดไฟเผื่ออาจจะชัดขึ้น เวลาเรามองเนี่ยมันมองไม่ชัด แต่เวลามันอยู่บนหน้าบนข้อมือเนี่ยมันจะชัดแจ๋วเลย มันจะเป็นคราบเหมือนกาวอ่ะ เห็นไหมฮะ เป็นเส้นเลย นะครับ อ่า ผมขูดนะฮะ เนี่ยขูดแล้วไม่มีการสะดุด มันจะขึ้นเป็นเส้น เหมือนคราบเป็นกาว แล้วก็ขูดจากด้านใน ดูจากด้านใน ด้านใน จะเห็นไม่ถนัดเหมือนด้านนอก ต้องหามุมไฟดีๆ อ่า ผมมองอย่างเงี้ย ผมจะเห็น ผมจะเห็นชัด เดี๋ยวนะฮะ ผมขูดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ติดไม่มีอะไรสะดุดนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมกลัวว่า กระจกบานนี้จะเป็นสองแผ่น หมายถึงว่าบานนอกเป็น sapphire บานในเป็นกระจกธรรมดา อันนี้คือเทคนิคที่บรรดา ช่างบางคนเขาทำกันนะฮะ เขาทำในกรณีแบบไหน กรณีที่ว่า เราก็จะทำไปคุยไป กรณีที่ว่า กระจกแตกแล้วต้องการจะเปลี่ยนเป็น sapphire ทีนี้ sapphire ในท้องตลาดเนี่ยมันเป็น sapphire อย่างบางนะฮะ พอเข้าใจไหมฮะ มันไม่มี sapphire ถึงสามมิล เขาก็เลยจะใช้กระจก sapphire แผ่นหนึ่งบางๆเนี่ย แล้วก็ไปประกบคู่กับกระจกธรรมดา ซึ่งหนา สมมุติว่าใช้กระจก sapphire สองมิล เราก็จะใช้กระจกธรรมดาหนึ่งมิล เพื่อให้ได้ครบสามมิลมันจะใส่พอดี แล้วระหว่างกระจก sapphire กับกระจกธรรมดาเราจะต้องเชื่อมด้วยอะไร ก็เชื่อมด้วยกาวนี่แหละ ผมกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เราจะลอง test เลยนะครับว่า มันจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ อ่ะ เรา test จากแผ่น เรา test จากแผ่นนอกเลยนะฮะ แผ่นนอกก็วิ่ง ปื๊ดปื๊ดปื๊ด เดี๋ยวนะฮะ อาจจะไม่ มุมอาจจะไม่ค่อยดี ฐานน่าจะอ่อนแล้วด้วย เอานะครับ มันจะวิ่งถึงเส้นสีเหลืองนะฮะ อ่า นี่ด้านด้านนอกนะครับ เป็น sapphire นะฮะ เรา test จากด้านใน กระจกถอดไม่ออกนะครับ ถอดไม่ออกเนื่องจากแน่นมาก ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ปึ๊บปึ๊บ ด้านในก็เป็น sapphire นะฮะ ทีนี้เราก็จะกลัวว่าเขาจะใช้ sapphire สองแผ่นหรือเปล่า แผ่น อ่า แผ่น สองมิลกับบวกกับหนึ่งมิล อ่า sapphire หรือจะใช้มิลครึ่งสองแผ่นก็ได้ อาจจะใช้ sapphire อย่างนั้น แล้วก็เอาใช้กาวในการประกบเจ้าตัว กระจกนะฮะ แต่ทีนี้เจ้าของยืนยันเลยว่าซื้อมาตั้งแต่ต้น แล้วยังไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจก ยังไม่เคยมีการทำอะไรเลย งงสิครับ อย่าว่าแต่คนอื่นงงเลย ผมก็งง เนี่ยฮะ อ่า เห็นคราบไหมฮะ ทีนี้มันจะต้อง ถ่ายกับเหลี่ยมไฟ คราบยังอยู่นะครับ คราบยังอยู่ พยายามแล้วนะฮะ พยายามแม้แต่เอาผงขัดเข้าไปขัดก็ยังไม่ออกนะฮะ ผงขัดเจ้าตัวนี้เป็นผงขัดที่เราเรียกว่าวีนอน ใครลองใช้วีนอนก็ได้ ผมบอกที่ให้บรรดาพวกช่างทั้งหลายที่ พยายามที่จะมาซ่อมแข่งกับผมเนี่ย มีหลายคนที่ดูจากคลิปผมนี่แหละ แล้วก็มาเปิดจะมา ซ่อมแข่งอะไรแข่งใช้วีนอนนะครับ บอกให้เลยวีนอนหลอดสีแดงๆนี่แหละ นี่เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยขัดเลยอ่าซื้อได้ตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปนะครับ อ่ะผมจะให้ดูตรงนี้ คราบยังอยู่ขัดยังไงก็ยังอยู่ ทีนี้ ไม่รู้สาเหตุครับ ตัวนี้ยอมรับเลยใครรู้ช่วยบอกทีว่าเกิดจากอะไร นะฮะคราบเจ้าตัวนี้ เนี่ยทุกวันนี้ยังอยู่เลยเห็นฮะเป็นเส้นเลยเนี่ยฮะเป็นเส้นเลย ยังอยู่ ขยายสักหน่อยนึงจะได้เห็นชัดๆ อ่ามันต้องเข้าเหลี่ยมไฟนะฮะมันถึงจะเห็นเห็นไหมฮะถ้าเข้าเหลี่ยมไฟตรงนี้ก็จะขึ้นเหมือนกันเห็นไหมฮะตรงนี้ก็ขึ้น เป็นเส้นเลยเนี่ยฮะ มันเป็นคราบ มันอ่ามันต้องเข้าเหลี่ยมไฟนะครับมันถึงจะเห็นนะฮะตอนนี้เราจะอาจจะมองยากนิดนึงอ่าทีนี้เห็นชัดเลย เห็นไหมครับขึ้นไปหมดเลย ขูดข้างนอกก็ไม่ได้ขูดข้างในก็ไม่ได้ ยอมยอมรับเลยว่าไม่รู้ครับ ไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไรนะฮะ อ่าใครรู้ช่วยบอกที เห็นฮะชัดเลยเข้าเหลี่ยมไฟปุ๊บจะเห็นเลยเห็นฮะเป็นซากเป็นซีกๆเดี๋ยวถ่ายไปให้เจ้าของเขาดู เรียบร้อยแล้วครับอ่ามันก็ยังมีคราบอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเรามองเผินๆมันจะไม่เห็นเห็นไหมฮะแต่ถ้าเราเข้าเหลี่ยมมุมไฟเนี่ยเราอาจจะเห็น อาจจะเห็นคราบรอบเลยนะฮะรอบตรงนี้เลยเนี่ย ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเลย ตัวกระจกก็กดไม่ออกนะฮะไม่กล้ากดครับกดแรงซับไฟแตกซวยนะฮะผมซวยคนเดียวเลย อ่าตอนนี้ก็คือมันจะดูใสนะฮะมันจะไม่เห็นแล้วไอ้ไอ้ที่ที่เป็นซี่ๆเหมือน เหมือนรากไม้เนี่ยเหมือนเหมือนรากเชื้อราเนี่ยไม่ไม่เห็นแล้ว นะฮะอันนี้คือเช็ดจากด้านในด้านในแล้วเราก็จับ บางส่วนเท่านั้นเองครับบางส่วนที่จับได้นะฮะสันนิษฐานไม่ได้เลยครับว่าเกิดจากอะไร แล้วจะต้องแก้ยังไง เพราะว่าไม่กล้ากดกระจกออกมานะฮะกระจกกระจกทุยกระจกกดไม่ออกเลยนะครับยอมแพ้เลยฮะ รุ่นเรือนนี้ยอมแพ้ ว่า สุดความสามารถผมได้เท่านี้ครับถ้ามีช่างคนไหนสามารถทำได้ก็ ช่วยแจ้งด้วยนะผมก็อยากรู้มันเกิดจากอะไรผมแค่อยากขอแค่รู้เองว่าเกิดจากอะไรนะฮะไม่ต้องบอกวิธีแก้ผมก็ได้ นะครับ เคสนี้ยอมครับสวัสดีครับ